คลิปนี้นะครับผมจะมาจัดกระเป๋า Gravity Move Active Pro Backpack ในแบบของตากล้องให้คุณดูนะครับว่ามันสามารถใส่อะไรได้บ้าง และมันจุได้ขนาดไหน Gravity Move Active Pro Backpack หลักๆ มันจะแบ่งช่องออกเป็นทั้งหมด 2 ส่วน คือส่วนด้านบน ซึ่งเป็นส่วนที่ผมจะใช้เก็บ accessory และของใช้ต่างๆ กับส่วนด้านล่างที่เป็นตัว Camera Cube มีตัว Partition ให้เราสามารถจะจัดระเบียบได้ มี Partition ยาว 2 และ Partition เล็กอีก 3 กล้องที่ผมจะใช้ก็คือ Alpha 7R Mark V ติดเลนส์ FE 2470 f2.8 G Mark II และเลนส์อื่นๆอีก มาดูกันว่าถ้าคุณเป็นสายเปลี่ยนเลนส์ใส่ได้กี่เลนส์ FE 35 f 1.4 GM FE 2450 f 2.8 G FE 1635 f4 G PZ FE 50 f 1.4 GM Sony ZV-E1 ติดเลนส์ FE 2070 f4 G ใส่อย่างนี้เลย FE 70 100 f 2.8 GM Mark II ตรง Camera Cube จบไปนะครับ ใส่กันแบบจุๆถัดไปช่องที่ใส่ของอรรถประโยชน์เขาจะให้ Three Step Divider มาด้วย ก็จะเป็น partition ที่กั้นกลางระหว่างช่อง กล้อง Alpha 7R Mark V ติดเลนส์ FE 2470 f 2.8 G Mark II ติด hood ด้วยจับยัดเข้าไปตรงๆเลย เหลือที่เก็บ accessory อื่นๆ จะเป็นไมค์ก็ได้ ถุงกันฝนเงี้ย DJI Mic Mini ใส่เข้าไปตรงหัวนี่ด้วย ส่วนตรงฝากระเป๋าผมก็จะใส่ accessory ต่างๆ อาจจะเป็นเมมสำรองใส่เข้าไปทั้งแผ่นเลย For Cam ตัวขัน For Cam พาสปอร์ตใส่เข้าไปตรงนี้เลย และตรงนี้ก็ยังมีช่องอีกใส่โทรศัพท์นะครับแบบซ่อนๆเข้าไปนะใส่ได้นะพวกของแบนๆพวกนี้ตรงนี้ Samsung S24 Ultra ใส่อีกเครื่องยังได้เลย ตอนนี้คือใส่เต็มพิกัดนะฮะไล่ตั้งแต่ตรงฝากระเป๋านะครับมาที่เลนส์มาที่กล้องนะฮะจนกระทั่งมาถึงตรงนี้เลยครับกล้องติดเลนส์ตรงนี้ก็พวกไมค์ถุงกันฝนนะฮะไมค์ shotgun พวกนี้อยู่ตรงนี้หมดเลย แล้วก็ปิด ใส่แบบจุๆแต่เมื่อกี้ที่ใส่มือถือเข้าไปตรงนี้คุณอาจจะปิดได้ยาก เพราะว่ามันจะพับไม่ได้ ผมเอามือถือเอาไปก่อน แล้วก็ปิดเข้ามาแบบนี้ล็อกเรียบร้อย คุณอาจจะคิดว่าเนี่ยจุแล้ว แต่มันยังไม่จุใจผมครับ มันยังใส่ได้อีก เขามีช่อง side pocket สองข้างเลยอย่างเงี้ยฮะ ใส่ขาตั้ง for cam 3 root แล้วก็เอาสายตัวนี้นะครับออกมาร้อยสายเข้าไปนะครับ แบบนี้ขาตั้ง for cam 3 root ดึงขามาข้าง แล้วก็เสียบเข้าไปหลังสายนี้ ดึงให้ตึง ปิดฝั่งนี้เอามาล็อกตรงนี้ครับ ดึงให้ตึง เอา elastic มารัดเพื่อความเรียบร้อย แน่นสุดๆ ส่วนอีกข้างหนึ่งใส่ DJI RS4 mini เสียบเข้าไปฝั่งนี้ จริงๆแทบไม่ต้องรัดแล้วนะ <laughs> มันก็แน่นแล้ว แต่เอาชัวร์ๆสบายใจรัดซะหน่อยนี่แบบนี้อ้อมมาแล้วก็รัดเข้าตรงนี้ คล้องเข้าไปแล้วก็ดึงเอา elastic รัดปลาย แล้วก็ขอพกอุปกรณ์ของ DJI RS4 mini ด้วยนะฮะ ก็จะมีพวก Briefcase Handle Tripod เล็ก แล้วก็ Module Tracking ใส่ในกระเป๋า Alpaca 10 พาวรุ่นเก่านะ ใส่บนหัวกระเป๋าเพิ่มใส่ไปอย่างนี้ครับ หรือถ้าคุณไม่ซีเรียสคุณเอาไอ้พวกแบบถุงกันฝนออกก็ได้นะ แต่สมมุติว่าคุณใส่จนเต็มปริแล้วอ่ะคุณอยากจะยัดเพิ่มเข้าไปอ่ะผมยัดเข้าไปแบบนี้เลย push to the limit สุดๆนะครับ แล้วก็ติดได้ไหม ดึงสุดแล้วนะฮะ ติดได้ครับ limit ของ limit แต่ถ้าคุณคิดว่านี่มันพอเพียงแล้วนะครับ มันยังไปได้อีกครับ เราสามารถจะติดกล้องเข้าไปที่ตรงนี้ได้ครับ ด้วยการติด for cam for backpack V2 เอาไปตรงนี้เลย นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะสามารถสะพายกล้องตรงนี้ได้ ติดเข้าไปอย่างนี้ limit มีไว้ฝาใช่ไหมนั่นหมายความว่าคุณสามารถจะพกกล้องอีกตัวหนึ่งได้ แต่มันไม่จบแค่นี้ดิ อันนี้คือ Alpaka Hub Keychain ผมจะเอาเจ้าไม้หนีบมหัศจรรย์อันนี้ เสียบเข้าไปตรงนี้ และผมจะติดกระเป๋า Alpaka Zip Travel Wallet เข้าไป แบบนี้คุณดูผมดิแบกเยอะไหมหยิบกล้องมาถ่าย ยิงปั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 งเก็บหยิบพาสปอร์ตออกมา pocket นี่ มันนี่หยิบเงินหยิบเงินติดปุ๊บข้างหลังนี่มีพร้อมเลยนะฮะ module track ขาตั้งกล้อง แล้วความสบายสะพายหนักขนาดนี้ยังรู้สึกว่าการถ่วงน้ำหนักดี แต่มันยังไม่พอ ผมต้องติด sternum strap เพื่อช่วยในการถ่วงน้ำหนักด้วย อ๋อตอนนี้น้ำหนักจะมากดลงที่อกผมด้วย มันจะช่วยทำให้สบายหลังมากขึ้นเข้าไปอีก เยี่ยมไหมกระเป๋าใบนี้ มันสุดขนาดนี้จะไม่ให้รักได้ยังไงอะ Gravity Move Active Pro Backpack มันจุได้ขนาดนี้นะฮะ แต่ถ้าใครอยากแบกสิ่งนี้ไปด้วย 200 600 คุณคิดว่าเอาไปได้ไหม เดี๋ยวผมใส่เข้าไปให้ดู วิธีจัด partition มาวัดกันดูนะครับ ดูยังไงก็ยาวกว่าทุกๆอย่างนะครับ ทางเดียวของมันก็คือเอา camera cube ออกก็ง่าย ๆ ดึงตัว Velcro ออกเฉยๆ พับเก็บเจ้าสิ่งนี้แบบนี้ ให้แบนๆแบบนี้เลย แล้วก็ 200 600 นะครับ อัญเชิญประทับตรงนี้นะครับ แล้วก็ติดกับตัว body Alpha 7R Mark V เข้าไปเลยแล้วกัน ผมขอหมุนเจ้าสิ่งนี้ออก เอาแบบนี้จะได้วางได้ง่ายๆ แล้วเจ้าสิ่งนี้ก็เอาไปเสียบไว้ตรงนี้มันจะได้ slim ที่เหลือนะครับ คุณจะเอาอะไรใส่ตรงนี้คุณดีไซน์เลย อาจจะเป็นเลนส์ 70-200 วางไว้ตรงนี้ข้างๆกันนะครับ มันจะอยู่ในทรงประมาณแบบนี้ครับ ซึ่งมีตัว 3 step divider กั้นกลางระหว่าง 2 เราเสร็จแล้วคุณก็พับปิดเข้าไปแบบนี้ ล็อกดึง 2 เลนเทพถ่าย tele อยู่ในนี้เรียบร้อยแล้วฮะเวลาจะใช้งานนะรูดซิปออกมานิดนึงรูดรอไว้แบบนี้ก็ได้นะ เวลาหยิบเข้าหยิบออกจะได้ง่าย หยิบออกมาแบบนี้เลย นี่ เวลาจะเก็บคุณก็เสียบกลับเข้าไป ก็ระวัง 70-200 มันล้มอยู่ข้างใน 70-200 จะอยู่ข้างๆกัน ซึ่งตัว Three Step Divider จะเป็น partition กันไว้ไม่ให้ขูดกัน แต่ว่า Three Step Divider เนี่ยมันจะไม่สามารถยึดกับตรงนี้ได้นะ อันนี้มันเป็นการ adapt ปิดเข้าไปแบบนี้ แล้วก็สะพายล็อกปึ๊บแบบนี้เลยฮะ หรือมีกล้องเล็กๆอีกตัวหนึ่งเป็นปืนสั้น ZV-E1 ติดเลนส์ FE 20-70 f4G มีปืนยาวมีปืนสั้น ปืนสั้นก็แบบยิงปั้งปั้งเก็บปืนสั้นหยิบปืนยาว <laughs> แล้วโดรนล่ะ ใส่ได้ไหม เดี๋ยวลองกับตัวท็อปเลยครับ DJI Mavic 4 Pro Remote Control ตัวใหม่ RC Pro 2 แบตเตอรี่ Charging Hub ซึ่งใส่แบตอยู่ทั้งหมด 3 ก้อน แบตเตอรี่ Charging Hub ผมวางไว้ตรงนี้เลยครับ แล้วผมก็ใส่ตัวรีโมทเข้าไปตรงช่องตรงนี้ ช่องที่เหลือเนี่ยเผื่อใครจะถ่ายภาพนิ่งหรือถ่ายเป็นวิดีโอ Alpha 7R Mark V ติดเลนส์ FE 24-70 f2.8 G Mark II นะครับใส่พร้อม hood เข้าไปอย่างนี้ เอาเลนส์ติดไปอีกสักตัวหนึ่งเป็นเลนส์ถ่าย Portrait FE 50 f1.4 GM ส่วนปีกหรือพวก ND หรือพวกอุปกรณ์เสริมอะไรของ Mavic ใส่ไปตรงนี้ได้ ส่วนตัว Mavic นะฮะผมก็จะวางเข้าไปตรงๆแบบนี้ พอดีหัวกระเป๋าเป๊ะ แล้วถ้าเกิดคุณอยากจะใส่อะไรเพิ่มเนี่ย คุณเอาไว้ตัว partition 3 step divider ตัวนี้ห่อ Mavic เอาไว้ ก็จะไม่มีอะไรไปโดนตัว Mavic แล้ว คุณจะใส่อะไรทับเข้าไปก็ใส่เข้าไปเลย แต่อย่าใส่อะไรหนักๆแล้วกัน อาจจะเป็นไมค์ DJI Mic Mini ใส่เข้าไปอย่างนี้ก็ได้ ไมค์ shotgun ECM B1M ของ Sony รูดซิปเรียบร้อยครับ ล็อกกระเป๋า มาเซ็ตโดรนสมบูรณ์มากที่เหลือนะฮะ คุณจะเอาขาตั้ง Fallcam T-Root ไป หรือว่าจะเอา DJI RS4 mini ก็เสียบได้เลย ครบสุดๆสำหรับการถ่ายงานคอนเทนต์ ภาพนิ่ง วิดีโอ โดรน จบได้ในใบนี้ใบเดียว ถ้าใครอยากช้อปปิ้งกระเป๋า Gravity Move Active Pro Backpack ใบนี้นะฮะ สามารถมาช้อปปิ้งได้ที่ www.ilovetogo.com/shop หรือใครสะดวก Shopee Lazada และ Shopping TikTok ก็ search ชื่อร้าน I Love to Go ได้ครับ หรือใครอยากไปลองจับกระเป๋าใบนี้แบบตัวเป็นๆสามารถไปลองจับได้ที่ Big Camera Zoom Camera และ SnapTech ครับ
SnapTech นั่นพี่ใหญ่ครับ อันนี้ Snapshot คุณพี่
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ